Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง พิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับ เรามาเจอกันนะฮะในวันเสาร์ที่สี่นะครับมกราคมนะฮะก็คงยังกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยมั่งมีเงินทองในปีนี้นะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงควันหลง ของนะครับคู่บิ๊กแมตช์คู่ชิงนะครับระหว่างไทยกับเวียดนาม ซึ่ง จากการที่ไทยนะฮะเดินทางไปเยือนนะครับแล้วก็ ถึงจะแพ้ครับแต่ว่าการแพ้ครั้งนี้ทำให้ นักเตะและก็คนเวียดนามจริงๆเนี่ย รู้สึกสั่นสะเทือนอยู่ในหัวใจ ตอนนี้นักเตะต่างๆของเวียดนามก็คงเดินทางมาถึงแล้ว เพราะวันพรุ่งนี้จะต้องเจอกัน เจอกับทีมชาติไทย นัดที่สอง ถ้าเป็นอย่างนี้คือประเทศไทยได้เปรียบนะครับได้เปรียบทางจิตวิทยาครับ ไม่ได้ถูกนำสองลูก เคยมีมาแล้วเยอะแยะ รอบรองก็มีมาแล้วจะจะ กับทีมฟิลิปปินส์ ถ้าจะบอกว่าทีมฟิลิปปินส์กับเวียดนามถ้าเวียดนาม เก่งกว่าฟิลิปปินส์แต่ผลที่ไทยไปเยือนได้ ก็คือ แพ้แค่หนึ่งลูก ปีนี้ก็แปลกนะครับอาจจะมีแนวโน้มอย่างนี้ด้วยนะประเทศไทยเรา รู้สึกจะแพ้บ่อย แต่การแพ้ครั้งนี้เป็นการแพ้แพ้ในรอบเย่าเยือน สองนัด มันก็เลยมีความรู้สึกประหลาดประหลาดของคนไทยฮะ ปกติคนไทยจะต้องเหนือ จะต้องชนะมันก็เลยไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะต้องชนะในรูปแบบใหม่ ถ้าเราไปชนะ ฟิลิปปินส์มา เวลามาอยู่ในไทยเราก็จะคิดแบบใหม่ ถ้าเราไปชนะเวียดนามกลับมาในไทยเราก็จะคิดอีกแบบ แต่พอสถานการณ์เราไปแพ้เขาแต่แพ้พอที่จะเป็นไปได้ก็คือ ตามหนึ่งลูกมันก็เลยมีกำลังฮึกเหิมมันก็เลยเกิดความคิดบางอย่าง พอไปเวียดนามก็ไปแพ้แต่สามารถตีคืนมาได้ คำว่าตีคืนมาได้ในขณะที่ถูกนำสองลูกอ่ามันจะมีผลทางจิตวิทยา เหมือนกับว่ากำลังหลับแต่กลับมาได้นั่นแหละครับมันจะส่งผลมาในแมตช์ที่สองและแมตช์ที่สองนะฮะเป็นการเตะในบ้านตัวเอง กองเชียร์มหาศาล จิตใจมันต้องฮึกเหิม ฮึกเหิมผิดปกติ เพื่อจะดันผลงานที่คิดว่ากองเชียร์ก็อยากให้ชนะ ความคิดจะต่างกันนะครับระหว่างที่เราไปชนะเวียดนามมา เช่นชนะ สองหนึ่ง หรือ สองศูนย์ เนี่ย เวลามาอยู่ตรงนี้ ความร่วมแรงร่วมใจมันจะต่างกันไป อาจจะมีการคิด ฮึกเหิมสำเร็จรูปว่ายังไงก็ชนะมันจะกลายเป็นประมาท ดังนั้น กรณีเกิดความรู้สึกอย่างนี้ว่าเราต้องต่อสู้ภายใต้ความไม่ประมาท มันจะเกิดความคิดต่างกันนะ ถ้าเราไปชนะเวียดนามมาจะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สมมตินะการมาเตะในบ้านของเราเนี่ย มันจะเป็นความคิดอีกแบบอาจจะฮึกเหิมอีกแบบที่อาจจะประมาท ถูกต้องไหมฮะแต่พอเรามาแพ้หนึ่งลูก ความระแวดระวังของเราจะมากขึ้น เราจะไม่ติดความประมาท และจะไม่ติด การทำหน้าที่ผิดพลาด มันจะเกิดความระแวดระวังมากกว่าเดิม ความคิดต่างกันนะความคิดต่างกันนะโอเคมาพูดเรื่องต่อมา ควันหลงที่ว่าครับก็คือ ที่ปรากฏขึ้นในเรื่องนี้นะฮะเมื่อไปเตะที่เวียดนามครับที่เราเห็นว่า มันมีความผิดปกติ มันสัมผัสได้นะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือในชาติอาเซียนหรืออื่นๆเขาก็รู้ว่าการทำหน้าที่ของกรรมการเป่านกหวีด ในแมตช์ที่แล้วเนี่ยนะ มันรู้สึกแปลกๆถูกต้องไหมฮะมันรู้สึกแปลกๆเท่านั้นยังไม่พอฮะ ไม่ว่าจะเป็นการจบเกมนะครับมีนักเตะของเวียดนามไปจับมือจริงๆเรื่องนี้มันก็ปกตินะ จับมือ แต่ว่าการจับมือแล้วก็มองตาซึ้งๆ <laughs> มันไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะจับมือก็เดินผ่านไปเลย มันเป็นธรรมเนียมนะถ้าจบแล้วจะจับมือนะครับ โดยมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะนะครับ ต่อมาครับเหตุการณ์มันมันกลับเป็นไปแบบนี้นะฮะ ก็คือมีภาพนะครับมีภาพว่า ตั้งแต่เกิดมาแล้วกันผมไม่เคยเห็นว่าการเตะฟุตบอลนะฮะ ไม่ว่าจะแมตช์ระดับไหนฮะระดับชาติ ระดับโลกระดับทวีป ก็ไม่เคยเห็นภาพนะครับที่มีกรรมการเป่านกหวีดเนี่ยนะฮะ ไปแจกลายเซ็นให้ ข้างสนาม ให้ข้างสนาม แม้จะเป็นนักเป่าในลีกดังๆก็ไม่เคยมีฮะ อันนี้เป็นกรรมการเป่า ในนัดระหว่างชาติ ที่มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด กรรมการไปว่ากลางแต่ก็ไม่เคยเห็น ที่ไหนครับที่กรรมการเป่านกหวีดครับ ออกไปแจกลายเซ็นข้างสนามครับ ออกไปแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลของเวียดนามครับ อย่าบอกนะว่ากรรมการคนนี้ชาวกาตาร์นี่นะครับ มี เอฟ ซี อยู่ที่เวียดนาม <laughs> โอ้ยเกิดมาก็เพิ่งเห็นครับกรรมการแจกลายเซ็นครับ คุณไปคุ้นเคยคุณเป็น เอฟ ซี เขาเหรอ ประมาณว่านานๆเพิ่งได้เจอ แล้วกรรมการดังได้ยังไงครับกรรมการไม่เคยดังกรรมการไม่เคยมีผลทำให้กองเชียร์แต่ละประเทศเขาจะไปขอลายเซ็น แต่อยู่ในเวียดนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กรรมการแจกลายเซ็น กองเชียร์เวียดนามต้องการลายเซ็นกรรมการคนนี้มากๆสร้างความงุนงงให้กับทั่วโลกครับ แล้ว ฟีฟ่าเห็นอย่างนี้ จะว่าอย่างไร ถ้าตรวจสอบผลการตัดสินในเกมล่ะ มันจะมีผลหรือไม่ <laughs> โอ้ยเวียดนามเนาะ ขอลายเซ็นนักเตะตัวเองก็ได้ขอลายเซ็นนักเตะไทยก็ได้ครับ เนี่ย ไม่มีอะไรจะขอครับไปขอลายเซ็นกรรมการตัดสินครับ อันนี้มีที่เดียวในโลกจริงๆ ควันหลงครับงงกันตาแตกเลยนะครับ ควันหลงต่อมาครับ อันนี้ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องนี้ จริงหรือไม่จริง ก็คือ มีการล่าแม่มดว่างั้นนะล่าแม่มดเวียดนามไม่พอใจ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขามาโชว์ผ้า ผ้าพันคอนะ แสดงว่าทำขึ้นพิเศษ เหมือนจะบอกว่า เป็นคนเวียดนาม แต่ขอเชียร์ทีมชาติไทย ที่ไปที่มาอย่างไร ทำไมผู้หญิงคนนี้จึงกล้า ภาพนี้ตัดต่อหรือจงใจให้เป็นอย่างนี้ หน้าตาแต่ละชาติมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับตาตีๆนะฮะ ทำไมจึงโชว์ภาพว่าเป็นคนเวียดนาม แต่รักประเทศไทยจึงเชียร์ประเทศไทยก่อนนี้ก็มีนะครับก่อนนี้ก็มีกองเชียร์เวียดนามนะครับที่มาเชียร์ไทยขณะที่เตะกับชาติอื่นเออพอเข้าใจ แต่ถ้าทีมไทยเตะกับชาติเวียดนามตัวเอง ก็ต้องเชียร์เวียดนามตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นไปได้ครับแต่อันนี้ครับทีมชาติไทยเตะกับเวียดนามแต่มีผู้หญิงคนนี้เขามาเชียร์ คนไทยเขามาเชียร์ทีมชาติไทย กำลังเตะกับชาติตัวเอง ถ้าลองคิดง่ายๆครับสมมติว่าเราเชียร์อ่าสมมติว่าเรากำลังเตะกับทีมชาติเวียดนามแล้วมีคนไทยบอกว่าเชียร์เวียดนามท่านจะรู้สึกอย่างไร เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า อาจจะมีผลขนาดไหนนะ แล้วคนนี้เขาเอา ผ้าพันคอนะฮะแล้วก็เหมือนสั่งทำพิเศษว่า เป็นคนเวียดนามนะเชียร์ทีมชาติไทย เท่านั้นแหละครับเรียกว่าไม่พอใจฮะ สร้างความไม่พอใจกับคนเวียดนามเป็นอันมากครับ ถึงขนาดว่าตามล่าว่า มันอยู่ที่ไหนอย่างไร นะฮะนี่คือควันหลงที่ผ่านมาครับโอ้ <laughs> โอ้นะนะอ่ะส่วนที่จะเป็นไปได้นะในส่วนที่ผมจะมองนะครับว่า ไทยมีสิทธิ์จะชนะหรือไม่แรงจูงใจมันตีกลับ ส่วนที่ผมที่พูดไปก่อนนี้ก็ให้เห็นว่า แรงจูงใจในการเป็นแชมป์เพื่อจะรักษาแชมป์เนี่ย แม้การรักษาแชมป์มีความสำคัญยิ่งสำหรับคนไทย นะฮะมีความสำคัญยิ่ง ก็จะบอกแบบนี้นะฮะไปยังเวียดนามนะ การเป็นแชมป์นั้นยาก ดังนั้นแชมป์โดยมากก็จะอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นใครจะมาเป็นแชมป์ก็แสดงว่าต้องล้มประเทศไทยไป ก็ต้องชนะประเทศไทยเอาละมันมีสองนัด เอาเป็นว่านัดแรกนะครับเวียดนามทำสำเร็จแล้ว ปัญหาทางจิตวิทยาของการเตะสองแมตช์ ก็อย่างที่ทราบว่าถ้าทีมมีศักยภาพไม่ต่างกันมาก การนำหนึ่งศูนย์การนำสองหนึ่งการนำสามสองเนี่ย ถือว่า มันเป็นไปได้ครับหมายความว่าถ้าแมตช์ที่สองเนี่ย เป็นฝ่ายแพ้เนี่ย แต่เขาเป็นเจ้าภาพในแมตช์ที่สอง การนำแค่เม็ดเดียวของทีมที่ไม่ได้ต่างกันมากเนี่ย มันไม่มีปัญหาครับ มันไม่มีปัญหาเหมือนกับว่า ต่อให้หนึ่งลูก ต่อให้หนึ่งลูก นะฮะเพราะว่าอะไรครับการได้เปรียบต่อมาก็คือคือหนึ่งประเทศไทยเตะในประเทศตัวเองไทย เป็นเจ้าบ้านสิ่งต่างๆมันก็จะเป็นใจให้กับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยก็ ทีมชาติไทยก็เป็นทีมที่เป็นแชมป์เดิม ศักยภาพของทีมชาติไทย ก็คงยังมีอยู่ แม้ทีมปัจจุบันของชาติไทยนะในทัวร์นาเมนต์นี้ จะอุดมไปด้วยชายฉกรรจ์ ผู้ที่กำลังคึกคัก ฝีมือ ฝีมือในแต่ละตำแหน่งก็คงดี แต่ประสบการณ์นั้นก็กำลังหาอยู่ หาเพิ่มขึ้น ดังนั้นทีมนี้เองครับในความหมายของเวียดนาม คำว่าชื่อประเทศไทยก็คงน่าเกรงขาม แต่ทีมชุดนี้เป็นทีมที่อุดมไปด้วยชายฉกรรจ์ จะมีจิตใจที่มั่นคงขนาดไหนก็แสดงให้เห็นมาก่อนแล้วตอนเตะกับฟิลิปปินส์แม้นฟอร์มจะไม่แสดวแห้วมาก มีความผิดพลาดเยอะแต่นั่นก็ต้องดูจนกว่าเสียงนกหวีดจะสิ้นสุดลง นะครับค่อยมานับศพทหาร ค่อยมานับศพทหาร เป็นไปได้ไหม ถ้าจะพูดแบบนี้ว่าจากเกมที่ไปเตะกับเวียดนาม ก็มีสถิติออกมาแล้วว่า ค่าเฉลี่ยของนักเตะเวียดนามไม่ได้ดีเลย ค่าเฉลี่ยของไทยดีด้วยซ้ำ ที่แตกต่างกัน ในจุดที่ได้ประตูเนี่ย มันมาจากความสามารถเฉพาะตัวของเหงียนวานเซิน นักเตะนำเข้าจากบราซิล เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ทำให้เห็นว่าการจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของประเทศไทยจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ จะรับมืออย่างไร ความประมาทของนักเตะจะไม่มีในทุกอนูเนื้อในการเล่นในวันที่ห้าแน่นอน จริงอยู่ ฟอร์มนักเตะไทยยังกระท่อนกระแท่น ถ้าไทยร่วมแรงร่วมใจแล้วก็พร้อมกับกองเชียร์มหาศาล อาจจะทำให้ไทยมีกำลังใจเหนือกว่าเวียดนาม จริงอยู่เวียดนามมีกำลังใจที่ว่ามีแรงจูงใจเดียวคือต้องชนะประเทศไทย ต้องชนะต้องแชมป์ ดังนั้นถ้าคุณสามารถชนะไทยได้คุณก็เอาแชมป์ไป กฎง่ายๆถ้าคุณชนะไทยเก่งกว่าไทยคุณก็เอาแชมป์ไป แต่แรงจูงใจที่จะมีเหนือกว่าของชายฉกรรจ์นะฮะฝั่งไทยเนี่ยอยู่ที่แรงจูงใจเขา ถ้าเขาไม่ผิดพลาดในแต่ละตำแหน่ง แล้วก็วางแผนในการรับมือกับเหงียนซวนเซินให้ดีนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายสำหรับจะชนะไทย ทว่าการต่อสู้ในเกมที่สูสีกันขนาดนี้ครับ อยู่ที่ว่า ใครจะตั้งรับ แน่นอนครับไทยจะต้องบุก ถ้าไทยไปชนะมาไทยจะต้องตั้งรับ มันถูกบีบด้วยสถานการณ์ดังนั้นการที่ไทยจะต้องบุก มันแรงบีบให้ไทยจะต้องบุกเพื่อให้ได้หนึ่งประตูก่อน ดังนั้นสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไป ไทยจะต้องบุก เพื่อตีคืนมาหนึ่งลูก สมมุติว่าไทยตีคืนหนึ่งลูกนั่นคือมันเลย ส่วนเวียดนามจะมาเพื่อจะรักษาประตูเดียวก็จะเจอการบุกจากไทยอย่างมโหฬาร นะครับ ดังนั้นด้วยศักยภาพของไทยเองนะครับ เชื่อว่า น่าจะชนะ น่าจะชนะ ในเกมนี้มีทางออกแค่นี้ครับก็คือไทยจะต้องชนะสองลูกไทยจะต้องชนะ สองศูนย์ สามหนึ่ง แบบที่เตะกับฟิลิปปินส์เท่านั้นครับ ถ้า สามศูนย์ เนี่ย เรียกว่า อัศจรรย์เลย สมมุติว่าทีมชาติไทยสามารถทำให้ เวียดนามยิงไม่ได้สักลูกเลย โอกาสที่จะชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ เป็นไปได้ หรืออย่างขี้เหร่ก็คือ สามหนึ่ง อาจจะชนะ สามต่อสอง หรือ สี่ต่อสาม ทางออกมันมีเท่านั้น หรือจะชนะ สามหนึ่ง เป็น สี่ต่อสอง เลยก็ได้ มีทางออกแค่นี้ครับก็คือ ชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เท่านั้นครับที่ประเทศไทยจะได้แชมป์นะครับดังนั้นถ้าจะมองในรูปเกมอ่ะถ้าจะ ถ้าจะมองในผลสำเร็จเนี่ย มันก็ไม่ง่ายนะครับมันก็ไม่ง่าย ส่วนการจะทำได้ เหมือนกับที่ชนะฟิลิปปินส์หรือไม่ ก็บอกว่ายังยากอยู่เพราะว่าทีมชาติไทยจะรับมืออย่างไร มีความกังวลต่อเหงียนสนเซินขนาดไหน มีเกม มีแผนอะไรบ้าง ดังนั้นนักเตะของไทยเองครับจะต้องไม่ผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ทำตามคำสั่งของโค้ชมาให้ดี อันไหนก็เป็นไปได้ครับ ผมเชื่อว่าไทยทำได้ครับนี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ